นะหยิบปืน
หยิบปืนนะ
เร็ว
ตอนนี้คือเราจะไปเข้าการ
เดี๋ยวขึ้นไปอีกดิ
ยิงปืนของทหารใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นคน sniper
พาดเล็งดูพาดเล็งดู
ประทับเล็งประทับเล็ง
จับตามปืนเล็งจับท้ายเล็ง
โกงเหยียบเข้ามาอีกเหยียบตัวเข้ามาอีกเหยียบเข้ามาอีก เอาโหนกแก้มท่าไว้คอปืนเล็งเข้าไปท่าไม่ดีท่าไม่ดีโหนกบวมนะ
เอาลองเลยไปหาถูหลังหาถูหน้าได้เห็นไหมเล็งไปได้บอกสิหาถูหลังหาถูหน้าเห็นยัง
เป้าเองอยู่ข้างเลข9นะผม
เป้าเปล่า
เห็นครับ
เอาคนยิงกระสุน1 ซอง 1 นัดบรรจุ
หนึ่ง
หนึ่งใส่ซองกระสุน
เอา
ท่องที่ท่อง
ดัง
สอง
สองฟันพลัง
สาม
สาม
สามเลย
ห้ายิง
ห้ายิง
มึงไม่ท่องไม่คุยอะไรสักอย่างเลยพง เดี๋ยวกูเอาคืนไปเลยนะ
เอา
ไปพร้อม พร้อม เดี๋ยวยิงระวัง
มึงก็ไม่ท้องแล้วแก๊กเดียวแก๊กเดียวเลื่อนยอนอ
ไม่เพิ่งเข้า
เออ
เริ่ม ยิง
เล็งดีๆก่อนพง
ครับ
ดีนะ
เล็งดูลงเข้าเต็มไปออกครึ่งหนึ่ง เฮ้ยมึงยิงอะไรไอ้พง เป้าอยู่ข้างล่าง แกะยัง
ยิงให้ดังแชะก่อน
ให้มองดูกระสุนครูให้ดูกระสุน
แชะยัง
ไปครับ
ถ้ามันขึ้นสูงสุดต้น
ไปแล้วครับ
มะขาวเนี่ยไม่ได้นะ
แล้วอ่ะ
ดึงพลัง
วางปืน
ไม่รู้ว่ายิงได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ไม่ผ่านเอาออกไปกลับไปไกลตีนไปไกลตีนไป
เอาไปเชือกเอาไปเชือก
อันนี้ได้ไหม
ได้
เอาอันนี้ให้อีก
ไอ้พงยิงแม่งโหดดินข้างบนนู่นน่ะ
พวกเตะๆเลยนะเอามาให้มันจับเล่น
เอา ให้อีกนัดหนึ่งนี่ครับ
ให้นัดหนึ่ง
ไอ้นั่นได้ไหม
ได้ไหมหมายถึงมันยิงได้ไหม
แต่ ครูให้ดูเวลามันยิงไปดูเป้ามันนะ อย่าไปมองตัวปืนน่ะมองดูว่ากระสุนมันตก เอา คุณตกรอบครับ
ไปเลยครับ
โฉมหน้าผู้ตกรอบครับ
ไปตกรอบครับ
เนื่องจากยิงไม่เข้าตาดำ
ไอ้นั่นได้ไหม
ข้างล่างตรงนี้เปล่า
เย็บ อีนั่นได้ป่ะ
ต่อไปเล็งขึ้นไปข้างบน
เข้าป่ะ เข้าพี่เข้า
ได้
ไอ้ยิ้มได้เอาไป
ได้สองคน
ไอ้นัทเอาไป
ของเล่นเลย
ผมมันเป็นตุ๊กตาครับ
ไอ้ยิงทีละตัว
เอาครูสั่งเองเลย
พลาดนะ
ครูของใครพร้อมเราเลยครู
หน้า ให้อยู่บนไหล่
ใส่ซองกระสุน
อย่าออกไปนะ
นี่ลูกนะ
จับปืน
อย่าออกไป เอาครูเลย
เว้ย เหี้ยกับปืน
จับกระสุน
สอง
สอง
เฮ้ยครูไปด้วย
ฟันกะ
ครูนี่หน่อยช่วยครูเนี่ย
สาม
ช่วยหน่อยแล้ว
ยิงปืน
ยิง นห้ายิง
มันลงนะครู
สามยิงปืน
เองไม่ต้องรีบ
อย่า เลย อย่าออกไปนะ
จะได้ยิง
ครูมองกระสุนนะครูมองกระสุนมัน
เอา เล็งไม่ต้องรีบนะไม่รีบไม่รีบ ช้าๆเล็งไป
เย็น
พร้อมก็ยิงเลย
หายใจกั้นหายใจ
เออเข้าเว้ยเฮ้ยเข้าเว้ยเฮ้ยแกะ
ข้ามไกล
ยิงไอ้แกะยิงไอ้แกะ
ยิงอีก
ยิงอีก
เล็งไว้ดิแล้วก็ลากไกลไปให้ดังแชะ
ข้ามไกล
ข้ามไกลปวดท้องศูนย์
พอ